ความรัก 6 ปีขาดที่สิ้นสุด คู่รักก๊อต รัชชี่จากละครซ่อนเงารักประกาศจบความสัมพันธ์อย่างไม่คาดคิดหนุ่มก๊อตออกมาโพสต์ข้อความยาวยืดรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของตัวเองที่ทำให้ความสัมพันธ์สะเทือนจนต้องตัดสินใจแยกทางแต่ทำไมเขาถึงต้องการยอมรับผิดอย่างเปิดเผย และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเราไม่เคยคิดถึง เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ก๊อต อิทธิพัทธ์ ฐานิตหรือก๊อตหนุ่มนักแสดงจากละครซ่อนเงารักออกมาโพสต์ข้อความบนกรุ๊ปแฟนคลับยอมรับว่าความสัมพันธ์กับรัชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลสหรือรัชชี่มาถึงจุดสิ้นสุดหลังจากคบกันมานาน 6 ปีข้อความนี้เต็มไปด้วยความเสียใจและการรับผิดชอบของตัวเองที่ไม่สามารถเติบโตและปรับตัวให้เข้ากับความสัมพันธ์ได้ทำให้เกิดปัญหาและสะเทือนความสัมพันธ์หลายครั้งจนต้องตัดสินใจแยกทางก๊อตกล่าวว่าผมไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องตัดสินใจแบบนี้และยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่เลวร้ายในชีวิตของเขา แต่ทำไมเขาถึงต้องการยอมรับผิดอย่างเปิดเผยก๊อตอธิบายว่าเขาไม่ได้ต้องการให้ผู้อื่นเห็นใจแต่เขาต้องการยอมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาได้ทำซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความสัมพันธ์ที่สิ้นสุดลงเขากล่าวว่าผมไม่สามารถก้าวข้ามความเป็นตัวเองของผมผมไม่ยอมเติบโตหรือปรับตัวให้ได้ดีกว่านี้ความโลเลและความไม่มั่นคงของเขาทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์หลายครั้งจนถึงจุดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แล้วเราควรเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีการเติบโตและปรับตัวของทั้งสองฝ่ายการยอมรับผิดและการเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์เจริญรุ่งเรืองแต่เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทำได้ก็อาจนำไปสู่จุดสิ้นสุดที่ไม่มีทางกลับคุณคิดว่าเช่นนั้นบ้างหรือไม่มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ